สวัสดีครับ ครับวันนี้ผมพาไปเบิ่ง <coughs> ซาวเช็คนะครับทีมงานดาวฟ้าปีนอยู่ อาณาจักรแห่ง บ้านแสงทองฟินแลนด์นะครับ ที่พาไปเบิ่งอาจารย์นักดนตรีทีมงาน สมบูรณ์แบนด์นะครับดาวฟ้าปีน เป็น sound check ครับ
ยังไง
นี่ครับ
เปลืองไร
สวัสดีพี่หนุ่มครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้ช่องไหนนี่
โก้ Channel ครับ
ซิโก้ Channel
ครับ
เกี่ยวกับอ่าความเป็นอยู่แล้วกัน
เนี่ยครับ
เอ้ยนวดมานะโมเมน <laughs> นะเกี่ยวกับนักดนตรีเกี่ยวกับนักดนตรีนะครับ
เนี่ยครับ เบื้องหลังครับเบื้องหลัง
เบื้องหลังทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวให้น้องโกพาเบื้อง
ครับ
อ่า
เบื้องทีมงาน sound check ครับอาจารย์กอบกำลังคิงครับ
เข่งเด้อเข่งดีๆเด้อเอาว่าข้าวเหนียว เอาว่าจานข้าวเหนียว
จะได้ดังไฟปะ จะได้ดังไฟปะกอบ
สอง
นี่ครับ สวัสดีครับ ทีมงาน
สาม
ไฟดับบ่ อ่าเดี๋ยวอาจารย์ โอ้ ได้ได้ โอ้แม่ไหมครับโจอี้ครับโจอี้พี่น้อง
แผนกเก่าอะครับ เอาเพิ่นไว้เฮา
แม่ไหมอาจารย์กอบ อ่าเสียไหม ครับ ครับผม อาจารย์เพียวสกิลเลย อ่าเบิ่งฟังนี่ครับ
หนึ่งสองสามสี่
อาจารย์เพียวนะครับอาจารย์เพียวมือหนึ่ง ไม่คีย์บอร์ดมือหนึ่ง โอ้ยลืมเปิดเล่นไว้ นี่เรียนคีย์บอร์ดสองตัวครับ นี่ ทราบแล้วเหรอครับ
ยังไม่ได้ครับ ไฟยังไม่มา
ไฟยังไม่มาครับตอนนี้ตอนนี้มีเครื่องเป่าแล้วครับทีมงานสมบูรณ์แบนด์ สมบูรณ์แบนด์ดอกฟ้าเปลี่ยนครับ นี่อันโตแซก อันโตแซกเทนเนอร์ทรัมเป็ต แล้วก็ทรอมโบนครับ อันโตมียักตัวครับใส่ยักตัวสองตัวป่ะครับมันนี่
นะครับ
อาจารย์นุครับอาจารย์นุครับน้ำวิหกครับ ทีมงานคิดตันแบนด์นะครับ
ฮ่าฮ่า
ไม่มีงานมั้ครับช่วงนี้
ผมมีงานครับผมมีผมมี
โอ้
หากินไก่แน่จังเลย
กินไก่ วันนี้ใส่เครื่องเป่าหนึ่งสองสาม สี่ อันโตสองป่ะอันโตสองตัวห้าตัวเป็นห้าตัวครับเครื่องเป่า แทนเปรี้ยวสบายแล้วครับเครื่องบาสเบอร์เรียนครับวันนี้
อ้อมกอด
อ้าวก่อนอย่างเดียว
ยังยังยัง
โอ้ นี่ครับมือทำเป็ดครับพี่มอสครับ อาจารย์มือทำเป็ด
เป็นอะไรเกิด
สวัสดีพี่มอสนะครับ
เดี๋ยวก็ก็
สวัสดีครับ ฝากกดติดตามช่องซิกโก้ Channel นะครับผม ผู้ใดกดแล้วสองเทื่อกะกดอีกสามเทื่อให้เพิ่นเลยนะครับเด้อ
ได้เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ให้มันเป็นเลขีด้วยครับ อย่ามันเป็นครู
อย่ากดเดี๋ยวมันเป็นขี่นะครับเด้อ
เครื่องเป่ายักตัวไอ้มันนี่
ครับครับ ต้องเป่าสี่ครับ
สี่ตัว
สี่คนนักดนตรีสิบคนครับสิบผลงาน
แชร์ได้ได้เดี๋ยว
เอาเอาช่องได้เลยนั่นโพโวโพโว
อาจารย์
โอ้
อาจารย์
ย
แชร์แชร์อะไรเดี๋ยว
ช่องชนช่องครับวันนี้ อันนี้วันนี้อาจารย์ก็ใช้ทอมอยู่หนึ่งสองสามสี่สี่ใบครับ ทอมสี่ใบ อ่าวันนี้มาดูอาจารย์โยโย่กับพี่จาครับ
จัดแต่ว่ากล่อง
สวัสดีครับ
ช่องไหนครับนี่
ซิโก้ครับ
โอ้ มาใหม่
ยังอีกดิมาแต่สายอี
อย่าถอยหลังเรืออาจารย์ที่เด้อหงายกินนู่นต้องอีกได้เจ้านั้น
โอ้มาลองสัญญาณครับ พี่บองมาลองสัญญาณนะ
อันนี้
พี่บอลครับ
ไม่ครับบันทึกเอาเลย
หมดลงไป บ่
เดี๋ยวผมจะเอาไปตัดลง นี่อาจารย์นักดนตรี
โอ้
เฮ้ยก็คอยใหญ่วะอาจารย์
ใส่บอกว่าจะ ไปดูของรางวัลนะครับของรางวัลวันนี้
มา ยังกีตาร์ก่อนกันเลยไหม
โอ้มีมอเตอร์ไซค์พร้อมครับ มอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟ เวฟไอ แล้วก็จักรยานจะคันหนึ่งสองสาม
อันคีย์บอร์ดเคยเลือกก่อนมาแล้ว
สี่ห้า จักรยานหาคัน
โอเคบอกมาแล้ว
มอเตอร์ไซค์สองคันครับพี่น้อง แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าอีกมากมายครับโอ้
ไปจัดว่า นี่นี่นี่หลังหลังหลังสีเขียว หลังหลังหลังข้างหน้า
พาไปเบิ่งบรรยากาศข้างหน้าครับ อันนี้มุมกล้องของทีมงานถึงนะครับ หัว เป็นพุ่มแดงไป เฮ้ยต่อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เตรียมพร้อมกินมื้อแรงเตรียมพร้อมกิน
เตรียมพร้อมครับเนี่ย
เตรียมพร้อมกินค่ะ อ้วนกับเมื่อ
ครับ
อันนี้โต้ยอย่าง น้อยได้หยิบบอกโอ้
โอ้ไฟแบบอลังการครับพี่น้องครับ ไฟ ไลติ้ง
ลองเปิด
เอ้ายังไงอาจารย์ เอาใส่ซ้ายนี่มา
เสียบมาทางหลัง
อาจารย์เทิงยังไม่เสร็จครับวันนี้
เอาเปลี่ยนเป็นสองเด้อ
นี่อาจารย์ลุง
แต่ไม่มีใครมาดู
อาจารย์ลุงทำอะไรครับ
เพื่ออะไรเนี่ย เปิดให้มือ
อ่าเป็นใส่ฟิวนะจะเพิ่งมา
เสียบสายหัวห้องแน่สเตียบบอก สเตียบบอกเสียบสายหัวคิวนะ
สิบสองสิบสามก็ได้
ทีมงานนักดนตรีแสงทองฟินแลนด์
อันผู้สูงสูงก็บอกไปหลายประเทศอยู่นาว่า เออ ก็เจ้าน่ะสูงมึง
โอ้ยทำมันนะ ทำผู้เฒ่ามาน่ะ
โอ้ยมันสิได้รางวัลบ่ดีเอาเลยมันกว้างหาย แม่เราพี่ ว่าโทรศัพท์ก่อนไป โทรศัพท์ก่อนไปเอ๊ะ
ย่างไก่ไปแล้ว
อันนี้มาจากพม่าบ่
นาแต่คนสีเราสุดแมน
โอ้ยเลิศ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 เยี่ยมมากมาพี่น้องครับ เลิศเลิศเลิศ เอาทั้งหลังเอียงมันเสือกันฝนบ่ครับสวัสดีครับ สุดเอียง มีแพนด้าบ่ครับ ยูนิคอร์นบ่ ยูนิโคยโอ้ย โอ้ยเอาข้าวตา ข้าวตาครับ ยังไปเจอทะเลเนี่ย
อันนี้นักดนตรีครับ
งูงูแบนงูงูแบน เอาไป เอาเด้อเด้อ งูงูแบนหนึ่งสองสามหนึ่งสอง ยกนิ้วหน่อยหนึ่งสอง คุณไอ้กำนันกับลูกเช้าเลยโอ้ย หนึ่งสองสามสี่
มาดูครับมาเบิ่งอ่าน ตอบครับ
ตอนนี้ทึกลักทึกลัก
อาจารย์ตอนหลัก
โอ้โอ้ โอ้ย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 
เป็นหลัง ดังแล้วครับ ดนตรีดนตรี
เอาไปถ่ายถ่ายรูปแม่ มามา
ดังได้ดังได้
จบเพลงนี้ทุกคนเข้า